ไหนดูก่อน <laughs> เฮ้ย โอ้ย มันอ้อนอะแม่อะไรแรงขนาดนั้น ตัวปีนอะแม่ยังไงตัวนู้นตัว พอยัง พอยัง พอใจยัง พอใจยัง <laughs> นี่ คิดถึงอย่างไร คิดถึงอย่างไร คิดถึงยัง คิดถึงยัง ไปดูกัน โอ้โห โอ้โห อ้อนอะแม่จะมาจะไปทำงานยังไงโตครับ ปีนยัง <laughs> ปีนยัง พอยัง ยังไม่พออีกเหรอ มันพอหรือยังตัวนี้ ฮะ พอยัง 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 <laughs> พอยัง เอาแม่เป็นต้นไม้เลยนะ โอ้ ยังไงโต <laughs> แม่เป็นต้นไม้นู้นนะ หนูปีนอย่างนี้เลย แล้วจะให้แม่ยืนท่านี้เลยนะ เออ แม่เจ็บตัวไปเด้อ แม่เอ้ย นั่น ไอ้กายกรรม โอ้ กายกรรมยังไงโต โอ้ย หนู กันนะ เดี๋ยวมันจะตกนะ ลงยัง ลงยังลูก ลงยัง ดู กายกรรมเจ้ากรรมนะ <laughs> โย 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 ตก ลงยัง พอยัง เนี่ย ดูมันทำ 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 มันก็ตกใส่อะแม่ว่ะ เอาเร็ว เร็ว เร็ว ดู เอา เอาไป เอา เอาเข้าไป เอา เอา มันจะตกนั่นน่ะ ดูมันทำ พอยัง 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 โอ้ย เออ โอ้โห